ปาดแป้ง
เออ พูดไปไอ้โชเล่ดิ เอาน้ำตาลใส่น้ำใส่
ดูเหมือนว่าชัน อันนี้มันดูเหมือนจะเข้า
เลอ โอ้เละเทะครับงานนี้
มันก็ต้องเละดูเลย ถ้ามันเย็นไม่ล้าง
ก็มือก็เหมือนกัน
เอาน้ำมันใส่แล้ว
โอ้ว่าไงครับเนี่ย
ตอนนี้ก็นวดแป้งอยู่ไง
ทำอะไรครับ ฮะ
นวดแป้งอยู่
โอ้โห แป้งนี้กินได้เปล่า
กินได้
โอ้โหเตรียมไปโรงเรียนแล้วเนี่ย โอ้เตรียมวันนี้วันอะไรตรุษจีนแหละ
มันใจมันใจ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นั่นแหละวันตรุษจีน วันนี้ช่วงเข้า
นี่ของเราอ่ะแยกไปเลย
อืม
อ่ะเอาแล้วไปลูกใหญ่ยังไง
ทำไม
ลูกเล็กก็พอแต่
ต้องให้มันเล่นในนี้ด้วย
อย่างนี้ทำไมเรา
กูได้ครึ่งกูแล้ว เออนั่นแหละแค่นั้นแหละกำลังดีแล้วน้องบู อย่าปนกับของยายนะ
อันนี้ปั้นได้ปะ
ได้
ได้
ขั้นทำ
นี่
ไอ้แม่มันไม่ทำลึกๆกันหน่อย
ปั้นเป็นกลมๆแล้วก็แบน
ไม่ต้องไปสีดายไปตองไม่ต้องช่วย
แล้วก็
ขั้นทำเอ ไส้ กระเทียมพริกไทย ถั่วเขียวหมู ใส่ไปเยอะๆน้ำตาล รสชาติมันจะอร่อย ปูสัมภาษณ์ด้วยสิ
ทำไปตามปกติเลย
เออ เออ
ออกเสียง
นั่นแหละอ่ะ เฮ้ย
ออกเสียงได้เลยเพราะว่าเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวมันขึ้นตัวเราต้องเรียกทำ
เดี๋ยวขอเอาแป้งอัด
แป้งไม่ต้องใหญ่หรอกลูก ไส้ไหนปั้นไง อย่างนี้ก่อน
เอาไม่ต้องไปให้โก้ไอ้กูทำนมเทียนน่ะ
อันนี้แหละอ่ะกูดู
กูทำนมเทียนน่ะเออ
เทียน
แล้วก็แบนๆอย่างนี้ลูกแค่นี้พอ เห็นเปล่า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 
ใส่น้ำตาลเปล่าไอ้แมวของน้องใส่
มันเห็นไส้ไง
ก็หนูใส่ไม่กลางๆอ้าวไอ้แม่ไม่ปนให้มันตั้งนานแล้วมาบอกตอนนี้
น้ำตาลเปล่า เอานวดได้อ่ะน้องภูใส่น้ำตาลหน่อย
พูดนวดไม้
รสชาติมันจะได้กลมกล่อมมาลูกอ่ะ ผงชูรสไม่ต้องน้ำปลาไม่ต้อง
นวดไม้ เออ
ลืม
อันนี้เอาไปก่อน เออ
เอานวด
เอานวดเองดิของใครของมันเนี่ย
น้ำเค็ง ตุ้ยน้ำเค็งน้ำเค็งอยู่นู่น
อย่างใครทำก็ต้องนวดเอา
โอเคเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้น้ำเค็งมันง่ายไอ้นี่มันต้องนวด
เอาน้ำมา
นาน
เอานี่น้ำหยอดหน่อยนั่นน่ะน้ำในขวดเขียวนะนู้นน่ะน้ำเปล่าอ่ะเร็วๆ
เหยาะหน่อยนิดเดียวนิดเดียวอีกหน่อยอีกหน่อยอ่ะพอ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 แล้วนวดไป อุ้ยทำไมเขา
นวดไปอีกชั่วโมงอะ
ไอ้แม่ของน้องปูมันลูกใหญ่ว่ะ
เอานวดไป ให้นวดไปอีกชั่วโมง จะไม่วุ่นวายตรงอื่น
ไส้แตก ไส้มันใหญ่กับตัวแป้ง เดี๋ยวมันสุกแล้วมันจะพองนะ
เนี่ยมันเริ่มนิ่มแน่ ไม่นะ
อ้าวกูก็ทำทุกปีก็ยัง
เห็นไหม เห็นไหม
งง
เห็นไหม
ปีหน้ากู
อะไรนะ
กูจีนมันไม่เอาแล้ว ใช่ไหม
เขาไม่ต้องใส่น้ำตาล
เอ้า
ไม่ได้ต้องใส่มันก็ไม่หวาน
เนี่ยของยายที่ใส่ มันถึงจะอร่อย
หนูลงมาช้าเนี่ยทำเนี้ย อ่ะ อ่ะ
อืม
ไอ้
เอา
เอาลงหมดเลี่ยม
เต็มหน้า
กินกันเองได้ไง โอ้โห
ไม่เป็นไร
ว่าส่งมีบูไว้จ้าไม่ได้หรอกให้มันเล่นมันไปเรื่อยไปกินได้ไม่ได้ก็ทั้งไม่เป็นไร
ได้ป่ะ ได้นะ
เดี๋ยวขอไปล้าง
เฮ้ยจะให้กำลังตกนะกระเพาะเลยแหละ เหลือสองลูก
เดี๋ยวขอไปล้างมือก่อน
กำลังไปเจอที่ไหนซื้อของโบราณ กำลังโบราณ แม่ชอบใจไปต่อให้
อันนี้นึ่งอยู่ไงเนี่ย
เออ อันนี้หมอแมวเหรอ
อืม โอ้ยมันก็ใช้ได้นั่นแหละ
ตัวเป็ด
ก็จะเอาเอาตัวเองเลยก็ต้องทำคนเดียวอะ ปึ๊บ
สงสัยว่าจะทนความร้อน
นู่นนะนึ่งแล้วซึ้งนั่นนะ อีกซึ้งนู้นลองนึ่ง
ดีนี่เดี๋ยวกล้องแย่นะ อ่ะ
โอ้ยนี่กล้องนี้ทนอุณหภูมิได้ตั้งเท่าไหร่ติดลบ ความร้อนได้สูงสุด
หน่อไม้จีนอยู่ในหม้ออะ พอมันนวดแป้ไอ้น้ำตาลแล้วมันจะนั่นนะนะอ่าอร่อย
อืม
ดีได้ยัง
ยังเอานวดอีก
โอ้
เอามามา
เออ
ไข่
ไม่ไม่ต้องเบื่อใครแล้วเพราะก็ไม่มีใครมาหาแล้วช่วงเนี้ย
ไอ้
กลัวโควิดนะ
ใครมาว่าเงี้ยมาซื้อเงี้ยไม่ขายเอาเฉพาะ เพราะว่าไอ้บีมาบ้านแล้วอะ
ตัวนี้แป้งหอม
อืม
อันนี้แป้งหอม
แป้งอะไรหอม
แป้งเนี้ย
อันนี้มันแข็งหนูก็ตัดออกทีเนี้ย
เอาอุปกรณ์ช่วยไอ้คนเลย
แม่ตัดออกไหมหนูเกลียดไปหยิบกรรไกร อันนี้นี่อันนี้ใช่ ของไปส่งลูกค้ากันป่ะ
กูจินทำค่ายให้ภูไปนั่งค่าย
กี่โมงสามโมงใช่ไหมสองโมงทีมันสองโมงครึ่งบ้างบางทีเปิดบางทีอะไรนะ
มัน
มันไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยแล้ว
แต่งานเยอะ
ไปส่งที่วันถึงอ่ะตุ้ย
ตอนนี้ห้า
มันบอกแล้วว่าประมาณสามถึงห้าวันก็อีก
มันเหนื่อยไหมที่ทิ้งเป๊ะเป๊ะที่จะอำอ่ะ
นี่เนี่ยมันไอ้นี่มัน
มันเขาจ้างมันนะมันก็ต้องทำนะ
มันไม่ได้มันช่วงโควิด
จ้างโควิด
อืม ขนมจะดีไม่ดีก็เป็นที่ใบตองนะจะบอกให้ใบตองไม่ดีก็ ยัดไปลึกๆนะ อ่าฮะไหนอะ โอ้
น้ำตาล
เอาขี้มูกออก ขี้มูกหรือแป้งวะนะ
แป้ง เอาสิแม่ทำก้อนให้แล้วหนู ตอนนี้มันเริ่มแห้งแล้วเห็นปะ
แล้วของไอ้ผู้เอาไว้ที่ไหนนะที่ปั้นแล้ว
ปั้นแล้วนั่นไง
ไม่ไอ้ที่ห่อแล้ว
ยังไม่ได้ห่อ
อ๋อห่อแล้วไว้ทาน ทานนี่เขายกให้นะ
ไม่ห่อ
ห่อสิ
ห่อไงอะ
อืม
ห่อไงอะห่อสามเหลี่ยมนะ
แล้วไม่อัดอีภูอ่ะภูทำนมเค็งนะ
อ่ะ
นมเทียนได้แล้ว
แล้วไม่ใช่ไม่ใช้กระดาษนะ
อืมอ่ะเอาดินวดให้มันแห้งกว่านี้ยังไม่แห้งอ่ะนวดไป ใช้กระดาษแล้วก็ใช้ใบตองใบตองใบตุ้ง ได้เดี๋ยวฉีกเล็กเกิน ใบตองใบตุ้งใบตุ้งใบตอง
อืม เสียชื่อแล้ว
ทำไม
อันนี้ต้องทำเพื่อเล่นไงนะท่านที่ถ่ายเพื่อเล่นไง
ตั้งมันตั้งมัน แม้มันทำเดี๋ยวก็
แป้งติดจมูกนี่
มันก็งุมมันมุมมัน ไอ้ฝาก็ยุ่งกับยายนวลเนี่ยยายนวลจะปวดหัว
วิธีการนวดแป้ง
ต้องนวดชั่วโมงสองชั่วโมงนะ
แบบเละเทะ
อ๋อ คิ้วครับเอาแป้งแป้งไอ้นั่นหรือ
อันนั้นคืออะไรนะอันนั้นนะซาลาเปา
หัว
ห่อแล้ว
หรืออะไร ฮะ
ห่อแล้ว
ห่อไส้
อันนี้ห่อแล้ววันนี้
ห่อไส้
อ๋อใช่
ไม่ห่อลึกนะห่อไส้
ใหญ่ก็ฉีกดิ ไม่งั้นก็กรรไกรตัดครึ่ง
เป็นแป้งงานผสมอะไรบ้างเนี่ยพวกเนี้ย
น้ำน้ำตาลแล้วก็แป้ง
แป้งอะไรไม่รู้เนี่ย
น้ำน้ำตาลเกลือใช่ป่ะ
เป็นแป้ง
แป้งอะไรแม่
แป้งแป้งข้าวเหนียวสิ
แป้งข้าวเหนียวเป็นขนมเทียนสูตรเละเทะสำหรับเด็กครับวันนี้
ไม่เละบอกพ่อ
สูตรเรียนรู้
พูดฟัง
แม่แค่ ปั้น เดี๋ยวทำให้ดูแค่ปั้น
อ่า
เคปั้นเองบอกเขา
เอา เนี่ย
โอ้อันนี้ยังไม่ได้นะหลุดอยู่ เอาน้ำตาลใส่ก่อน ก็น้ำ
ทานดีนะ ทานไม่ตะลุงเนี่ย แต่ขนาดนอไปหน่อย
ไปตรงนั้นนะ
นั่นแหละ
แป้งทำขนมปังได้เปล่า
ถ้าร้านอื่นมีกูก็ไม่ซื้อมึง
แป้งข้าวเหนียวทำขนมปังได้เปล่า
ได้ ไหมไม่รู้
นะทำเป็นรูปขนมปังแบบนี้
ไหนดิทำได้ยัง นึ่งนึ่งต้องใช้อะไร
น้ำถึง
เออใช้ลังถึงเว้ยเขาเรียนมา
ดังอะไรนะ
ลังถึง เขาเรียกลังถึง
อ๋อนี่เขาเรียนมา
เปล่าเขาก็เรียกลังถึงอยู่แล้ว ชาวบ้านเขาก็เรียกซึ้ง
โอ้โห เละดีเว้ยหน้าทำรถไอ้นมปลากิม
เราไปจะกินนี่กัน
ปลากิมก็ทำได้สมัยก่อนนี้เอา
เอาดิ อ่ะใส่
เอากระป๋องกระป๋องนม
ได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นิ่งๆแป้งติดอยู่นิ่งๆแป้งติดขี้มูก
นี่ได้ยังห่อได้ยัง
ซึ้งซึ้ง
นี่ห่อได้ยัง
ซึ้งตั้งไม่กลม
ได้แล้วอ่ะกลม กลมนะ
เดี๋ยว
กลม
ไกลอยู่ข้างบน
แผ่น
เดี๋ยวแป้ง
ว่ากันไกลอยู่ข้างบนเห็น
อ้าวไม่กลมอีก
อยู่นั่นน่ะอยู่ตรงนั้นก็มี
กลม
นะนะ
แม่เห็นแวบๆอยู่
หาลงมา
แผ่น
ประเดี๋ยวแป้งมัน
เอาไส้มา
พอง
แป้งไม่พออีก
ซาตีคนไทยเขาไม่ไหว้ ไหว้ทุกคน
โอ้โห อะไรเนี่ย มาไงวะ
นี่ ได้ประมาณนี้หรือเปล่าแป้งอ่ะประมาณนี้ได้เปล่า
ไหนน้อยกว่านั้นสิใส่ไส้ยัง
ตามบาย
ใส่ไส้ไปยัง
มึงจะทำอะไรมึงทำไป
แล้ว
ปั้นให้กลม ต้องปั้นให้กลม
เอาไม่กินข้าวแล้วผัดปลาช่อนไปเอา
ผัดปลาช่อน
เฮ้ยเอาเอาตักน้ำมันลงไปด้วยดิเดี๋ยวมันติดไปตองนะ
นี่กลมแล้ว
มันรูปๆแล้ว
กลมแล้ว
ปลาช่อนทอดกรอบแล้วก็ผัดพริก ของญี่ปุ่นสงสัยจะอร่อยเลย นะ
อุ๊ย
มาแปรงต่อ
ช้อนทอดกรอบนะบัวเอาไง กินข้าวก่อน
ไอห่อแบบ
กินข้าวก็ทำไปด้วย
ถูกต้องให้ดูสักห่อนะ
นู่นเอาแบบแม่
ใครอ่ะ
ว่าให้แม่ห่อ
ให้ใครห่อ
ว่าตามสบายนะผมไม่กลัวนะ
ให้แม่ห่อให้ดู
ทำไมห่อแบบ
ห่อแบบถูกต้อง มีหอยมันหลุดๆก่อน
แล้วทำไมไม่ใช้กระดาษประกอบประกอบมันเป็นแบบนี้เลย
ไม่ได้สิ กระดาษนี่ ติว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 
บางคนถ้ากลัวออกกระดาษก็ใช้กระดาษอะถ้ากลัวออกกระดาษ
ต้องน้ำมันใส่ เยอะๆหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวมันติดไปเตา
อากงสงสัยจะบอกของหนูว่าอร่อยอะ ใช่ ประมาณนี้ประมาณนี้
โอ้โหวิธีการห่อ ของเด็ก
ไหน เยอะไป เอาแป้งออกหน่อย แม่บอกว่าให้ปั้นเป็นลูกเล็กๆก่อนอ่ะ แล้วก็ปั้นกลม
ปุ้ม
อ่ะแม่ก็ใส่ไปเนี่ย
ปุ้ม ห่อได้แล้วของหนูอะ
อืม
โอ้ดังปงลัง
หิวข้าวเว้ย
อ่ะ อ่ะของเรา
เอาไม่ห่อแล้ว
อืม
หนูจะเต็มถ้วยแล้วนะ
หนูห่อดิ ขนมมันไม่ห่อ
ห่อไม่ได้เดี๋ยวขาด
ลูกเล็ก ต้องเท่านี้แป้งเนี้เท่านี้ก็พอเนี่ยเนี่ย
แม่
เนี่ยแล้วก็ปั้นกลมก่อน
เอาตามใจหนู
เอาตามใจมึงไป ไกลๆเลยไป ไม่ตามใจหนู
นี่ที่หน้าที่หน้ายายนี่ไม่ใช่แป้งนะ แป้งปะนะเดี๋ยวนะหาว่าแป้งอันนี้
แป้งอะไรมีแม่เม็ดด้วยนะ
น่ะ
ยากแต่ยาก
แค่นั้นแล้วเพราะว่าเรานึ่งตอนน้ำร้อนมันเดือดๆอ่ะ
การ การนึ่งให้พอดีก็คือประมาณทุ่มหนึ่งดอก
อืม
อืมว่าสุกไม่สุกต้องดูจากทูบหนึ่งดอก คนโบราณก็ทำอย่างนี้
โบราณสมัยก่อนไม่มีนาฬิกาใช่ไหมก็
อืม
เราต้องใช้วิธี
ทำ
เอาทูบเอาเคล็ดลับของอียาย
การ ทูบตอนนี้ทูบได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
นู่นนะ ทูบจะหมดแล้วเดี๋ยวใช้ได้แล้ว
ครับปักธูปไว้
ช่อนก็ไปดูมัน
ใกล้
ต้องการให้ทำปลาช่อน แล้วมันไม่มีปลาดุก
นี่ครับปักธูปเอาไว้ครับใกล้จะหมดดอกแล้วครับ
หอยหนูละ
เก้า ได้แปดลูกแล้ว
ก็เกือบจะสุก เรียบร้อยถ้าหมดดอกเมื่อไหร่ก็คือสุกครับอันนี้เป็นสูตรของคนโบราณที่เขาทำกันมาครับ เลย
แม่
เอออันเนี้ยลูกแค่นี้ เนี่ยอ่ะ
มันจะได้ไม่ติดกระทง
ลูกแค่นี้เอาเนี่ยแบ่งแล้วอ่ะ
หมดพอดี
ไม่ต้องอ่ะ
อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย
ตามใจ
น้ำมัน อ๋อ น้ำแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวน้ำตาล
อ้าว
กวนกวนกวนให้มันเข้า
อันนี้ปั้นแล้ว
แล้วก็ใส่
ข้างในมีไส้เปล่า
นี่
โอ้โห เละเลยนะเนี่ย
ตุ้ยไม่ได้แม่ต้องหั่นไปนู่นที่สึง
ไม่ต้อง ฮะ
ต้องหั่นไปกรอกที่สึง
อะไรปกติเดี๋ยวผมตาม
เอาแน่ ได้แป้งแผ่นนะ ยายได้แป้งแผ่นนะเนี่ย แป้งแผ่นนะจะ
แป้งข้าวเหนียวกับน้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บปนกัน
อืม
มันก็เลยออกมาเป็นสีนี้ บางคนเขาใช้น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายข้าวกินไม่ อ่ะหมดแล้ว ต้องให้น้ำเดือดเดือด
แต้มแล้วเป็นไงนะ
ก็ดีอ่ะ แดงๆอ่ะ คนจีนอ่ะ เมืองจีนเขาก็ทำแบบนี้แหละ
เอาแล้วสามจุดมันทำไมสามจุดเลยจุดเดียวได้ป่ะ
ก็สามจุด ไม่
กลมดิ๊กเลย
ไม่ได้ ต้องสามจุด ไม่รู้เขามาอย่างเงี้ย
อืม ขนมขนม
ดู
กูทำนมเทียน เออ
เทียนขนมเทียน
แล้วก็แบนๆอย่างนี้ลูกแค่นี้พอ เนี่ย เออ
เอาเนี่ย
เอานวดเองดิของใครของมันเด็
ไอแมวของน้องภูมิมันลูกใหญ่ว่ะ อืม
เอานวดไป ใช่นวดไปอีกชั่วโมง คือไม่วุ่นวายตรงอื่น
ใหญ่กับตัวแป้ง เดี๋ยวมันสุกแล้วมันจะพองนะ
เนี่ยมันเริ่มนิ่มแล้ว ไม่ไม่ไม่
อ้าว ก็ทำทุกปีก็ยัง
เห็นไหม เห็นไหมเหนื่อยไหม
งง ปีหน้า
โอ้มันใช้ได้นั่นแหละ
โอ้ยนขนมเข่งครับ
จะเอาประเพณีเราต้องทำคนเดียวอ่ะ
สงสัยว่าจะทำความร้อน
นู่นนะนึ่งแล้วซึ้ง ซึ้งบนร่องนึ่ง
พี่เดี๋ยวกล้องแย่นะ
ไม้จีนอยู่ในหม้อ นี่เขาเรียนมา
เปล่าเขาก็เรียกลังถึงอยู่แล้ว ชาวบ้านเขาก็เรียกซึ้ง
โอ้ เละดีเว้ยน่าทำก็ไอ้นมมากิน
ใครบอกเลยจะกินอย่างเงี้ย
กินก็ทำได้สมัยก่อนนี้เอา
มาเด็ อ่ะใส่
เอากระป๋องกระป๋องนม
ได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นิ่งๆแป้งติดอยู่นิ่งๆแป้งติดขี้มูก
นี่ได้ยังห่อได้ยังทำไมไม่ใช่กระดาษประกอบประกอบมันเป็นแบบนี้เลย
ไม่ได้สิ กระดาษนี่ นี่ อีที อีทีอีที
บางคนถ้ากลัวออกกระดาษก็ ใช้กระดาษ
ต้องน้ำมันใส่
ถ้ากลัวออกกระดาษ
เยอะๆหน่อยเพราะว่า ประเดี๋ยวมันติดไปเตา
ไม่ได้ ประมาณนี้กำลังดี